สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ที เดินทางมาที่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับ คงไม่พ้นที่ไหนนะครับ แปลงข้างหลังผมนี่นาข้าวนะฮะแล้วก็เพิ่งเกี่ยวไปเดือนที่แล้ว ได้ผลผลิตเป็นอย่างไร ดีแค่ไหน ต้องมาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สิริบรรจงจริตซื่อค่ะ
พี่จงเนี่ยทำนามานานหรือยังครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีนะครับ
อ่า
อ่านาข้างหลังเรานี่แปลงที่เกี่ยวไปเมื่อเดือนที่แล้วพันธุ์ข้าวอะไรพี่
พันธุ์ข้าวกขห้าเจ็ด
พี่ใช้โฟร์ทีมานานหรือยังฮะ
ใช้ได้เมื่อได้สองครั้งแล้วค่ะ
เห็นครั้งแรกในซองแค่เนี้ย
ค่ะ
รู้รู้สึกไงครับใช้เลย
ก็ ก็ใช้เลย เขาแนะนำก็ใช้
เพราะ ตามคำแนะนำเลย
ตามคำแนะนำสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
จ้ะ
โรคและแมลงเข้าเยอะไหม
โรคแมลงก็ไม่เยอะค่ะ
ไม่ค่อยมีเลย
จะน้อยกว่าเดิม จะน้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วข้าวนี้แสดงอาการไหม
ใช่ ข้าวคือ คือจะสมบูรณ์ ต้นจะแข็ง ใบจะตั้ง
อืม
แล้วก็เขียวสวย
เขียวสวย
ค่ะ ใครมาก็ถามว่าใช้อะไรอะไรแบบนี้ข้าวถึงได้ดี เขาก็ถามกัน
โดนฝนโดนอะไรไหมพี่
มันก็โดนแต่ก็ล้มมั่งนิดหน่อย
ไม่ได้ล้มเยอะจนเสียหาย
ไม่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 
โอ้โหนะครับปกติเนี่ยในอดีตพี่ทำแปลงเนี้ยยี่สิบห้าไร่ได้ข้าวเยอะไหมครับนะครับ
ประมาณยี่สิบหกเกียนอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับใช้โฟร์ทีสี่ครั้งต่อหนึ่งฤดูกาลพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ได้กี่ตันครับ
ก็ประมาณยี่สิบห้าไร่ได้สามสิบแปดเกียนสิบห้าถัง
ตอนนั้นขายข้าวได้ตันเท่าไหร่ครับ
เก้าพัน
เก้าพัน
จ้ะ
โอ้โหเก้าพันกว่าบาทนะครับพี่แล้ว
เขามาตีที่นาเลย
แสดงว่าเม็ดสวยมาก
สวยมาก ไม่มีไม่มีด่างไม่มีอะไรเหลือง
ไม่มีเม็ดด่างไม่มีเม็ดลายไม่มีเม็ดดำเลย
อืม ไม่ไม่
โอ้โห เก้าพัน ล้นมาแค่สิบสามตันนิดๆนะครับเอา เก้าพัน คูณสิบสามตันผมจับตัวเลขง่ายๆกำไรรอบนั้นเพิ่มขึ้นน่าจะแสนกว่าบาทใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ก็ดีใจเพราะไม่เคยได้อย่างนี้เลย
ยี่สิบกว่าปีที่ทำนามาไม่เคยได้เท่านี้มาก่อน
<laughs> ไม่เคย ไม่เคยเลย
โอ้โหถ้าสมมุติผมให้ตัวเนี้ยร้อยคะแนนพี่ให้คะแนนเต็มกี่คะแนนครับ
ร้อยหนึ่งเลย
ร้อยหนึ่งเลยนะครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ที ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่จงมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ